สวัสดีแม่ดวงค่ะ
สวัสดีจ้า
งวดที่แล้ว ตัวใดก็เฮ้อเลขฝัน
เก้าหาเป็นจังไดเก้าหาตรงตรง
โอ้ดีใจน้ำได้หลาย
ไผกับบ่เสื้อไผกับบ่เสื้อเป็นจังได
โอ้ไปตามแต่เลขเสียป่าอ้อยเนาะ
เสียป้าอ้อยกับเขาอยู่แต่ว่าบ่ได้ตัดให้
อืม
เออมันเข้าสามตัว
บ่
เออ
ชุดสามตัว
อุ้ย มันตัดบ่ถือโตเนาะ
เออตัดบ่ถูกโต
อืม แล้วเก้าห้านี่คือเป็นเลขฝันแม่เนาะ
เก้าหาเด็กฝัน
อืม
ฝันว่าขี่รถน่ะเหยียบไว้นะ
ครับ
เอาอยู่ยี่ดีเนาะเลขเนาะ
ที่เอาตีนเหยียบ
ตีนเบรกรถนะ
โอ้
เออเอาตีนเบรกรถเด้
เข้าอยู่นะครับเก้าห้า
เข้าอยู่
ใน
อืม
หลักฐานเก่ามีไหมครับ
หลักฐาน
อันบ่ได้เอามา
โอ้ไม่ได้เอามา
ใส่เนาะอืมแต่ว่าในคลิปเก่ามีอยู่ ฝันว่าจังไดก็เอาทวน
งวดนี้ก็ งวดนี้ก็ฝันอีกคือเก่าได้
เออ
อืม
งวดที่แล้วฝันว่าจังไดก็เก้าห้า
งวดที่แล้วฝันว่าได้ขี่รถ
อืม
ขี่รถเก๋งไปกับลูกสาว
อืม
แล้วมีอันรถสิบล้อเหี่ยงมา
อืม
ต่างคนก็ต่างออกนะ
อืม
มาเหี่ยงกันไปทางมันน้อย
อืม
รถเก๋งผัดตกลงข้างทางบ้าน ได้แล่นอยู่ข้างทาง
อืม
พอแล่นไปทางนั้นเป็นสะพาน แม่ดวงก็เลยว่าจอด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 แม่ดวงก็เลยว่า รถก็บ่จอด เฮ็ดจังไดก็บ่จอดก็เลยว่า ก็เลยเปิดประตูเอาขาลงมายันดินไว้
อืม
จอดแม่ดวงว่า รถก็ได้หยุดกึกรถ
เอา ยกให้ เอฟ ซี ดูนะแม่ เดี๋ยวเขาจะว่าไม่ถูกเดี๋ยวแม่
ก็คิด
บ่อันสามตัวให้ตัวใดก็
สามโตนั่น
ไหนยกให้ดูหน่อยครับ
สามโตศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปด
เอาลงอีกนิดนึงแม่ เออ
งวดที่แล้วคือเก้าห้าเนาะ
ความฝันงวดที่แล้ว
อืมอยู่อีหลี
อืม
ดิอ้าวฝันแม่นอยู่บ่ต้องเอาสูตรดอกเบิกทราบว่า
อืม เอาแล้วเก้าห้าแปดนั้นมาจากไหนแม่สามตัวเลยต้นเงินน่ะ
ตัวนี้บ่แม่น
เอ้า โอ้
อันนั้น
ตัวนี้
ไม่ใช่บ่
ของเพิ่นของเพิ่นเออ
บ่แม่นของเพิ่น
โอ้ผมก็ตกใจ
อืม
<laughs> นี่หาเก้านี่เก้าหานี่บ่เจออยู่นี่
โอ้
บัดนี้งวดนี้ฝันแล้วว่าซั่นเนาะ
งวดนี้ก็ฝัน
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันคือเก่าได้ฝันทำนองเดียวกัน
อืมฝันจังไดล่ะ ฝันตรงว่ะ
บาดนี้ฝันว่าขี่รถใหญ่บาดนี้สิได้ร้ายกว่าเก่าบาดนี้
อืม โอ้ขี่รถอีหยังล่ะ
ขี่รถหกล้อ
ว้าโธ่
โอ้โห โอ้ นี่รถใหญ่เลยทีนี้
เด่นหกล้อเลย
เด่นของใหญ่เลยบาดนี้
สิบ่ถือสามพุ่นบ่ <laughs> ว่าหันขี่รถกันหน่อยติ
ฝันว่าขี่รถหกล้อไปสี่คน
อืม
ไปสี่คน
ไปสี่คน
ไปแล้วไปหอดทางโค้ง ตำรวจบอกว่าให้โค้ง บัดที่นี่รถก็เลยโค้งไป โค้งไปผู้ขับนั่นเอิ่นว่า เอิ่นบอกว่าเอ้า อัน รถเฮาคือมีอัน อุปกรณ์ขันรถเฮาคือหลุดว่าซั่น บัดนี้รถพะเอียงลงมานี่
อืม
หกล้อเอียงเอียงเอียงลง ก็พากันหมุนออกจากรถตัวนี้ <laughs> พากันหมุนออกจากรถไปเอิ้นตำรวจผู้หนึ่งว่า ก็บ่มีไผเขามาซอย ก็เลยหูเมื่อขึ้นมา
รถหกล้อคือเอียง
มันอัน อุปกรณ์ขันรถหรืออิหยังมันหลุดว่าซั่น
อืม
รถก็เลยเอียงเอียงลงบัดนี้
มันสิหมายความว่าจั่งใดน้อฝันว่าได้ขี่หกล้อแล้วหกล้อเอียง
อืม
มันสิฝัน มันสิแปลว่าจั่งใดคือได้เอียงเนาะ
มันก็สิบ่ บ่ออกอัน ต่ำออกลุ่มคือเก่าบ่
จังว่ามันเอียงเอียงนี่
มันเอียงลง ผู้ขี่ไปนำก็เลยได้หมุนออกทางหน้าต่างบัดนี้
รอบนี้รถเอียง
แม่น
เอียงลงข้างเลย
เอียงลงข้างเลยอัน
คือมันสิออกตัวกลับบ่เงอ
คำเรียกเขาวังสามหน่วยไปที่ไรแล้วห้าทุ่ม
เนาะ
เขาเกี่ยวสามล้าน
ทะเบียนรถตัวใดก่อนแม่
ทะเบียนรถนั่น
ยี่สิบอะไร
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่ทะเบียนรถ
อืม ให้จับเอาอยู่ในนี่แล้วว่าเถอะ
จับเอาอยู่ในนี้
ไว้สักสามสี่ลำ
แต่ว่าเอียงข้างนี่เป็นปริศนา
มันเอียงเป็นแง่งลงไหม
แต่ว่าบ่ได้ปีนท้องนั่นบ่
บ่ได้เปลี่ยนเอียง
เอียงก็ซื่อ
เอียงเป็นแง่งกับพากันหมุนออกมา
โอ้แต่คนนั่งหันเจ้าคน
สี่คน
ห่วย มันสิตีจั่งใดน้อบาดนี้
จดขึ้นมือ
ผู้หญิงเบิดบ่
เป็นสิริมงคล
อันผู้หญิงสามผู้ชายผู้หนึ่ง
จะไปบอกเรื่องเด็กเรื่องเบือ
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสามพี่น้อง
เออจะไปหาบอกเรื่องเด็ก มันบ่ดีได้
เอฟ ซี สิตีเป็นตัวใด
ลองคอมเมนต์เอาเบิ่งเนาะ
แต่ว่าแม่ดวงบ่จักตีหรอก
ทะเบียนรถรถเนาะ
แม่ดวงเอาทะเบียนรถเลยสี่สี่นี่มักแห้ง
อืม
สี่สี่กับห้าศูนย์นี่มักแห้ง
คือพักนี้แม่ดวงสิถือเลขดูว่าซั่นเนาะ
ถูกทุกงวดเลย
โอ้ถูกทุกงวดในงวดละหลายบ่
อันงวดละ สามสี่หมื่นนี่ละ บ่หลายหรอกทุนบ่หลาย
ถูก
ถึก
ถูกทุกงวดเลยบ่แม่
ทุกงวด
หน้าเฮียน
เอองวดละเท่าไหร่ก็
สามสี่หมื่น
ว้าขึ้นบ่หลาย
ทุนบ่หลาย
อื มเอาแล้วนะเนาะ สามสี่หมื่นก็ได้หลายเติบ
แม่ดวงมักซีซีคือมันบ่ได้กลับนะนะ
อืมที่ที่บ่
ซีซี
แม่นงวดที่แล้วก็เบิกทรัพย์ก็ซื้ออยู่มันบ่ออก
อืม
นี่สิออกงวดนี้ก็บ่จัก
จะมาความฝันมันฝันแบบ แบบเก่าน่ะนะ
ครับ
อืม
แต่ว่างวดของหันมันได้เอาขาลงยันดินไว้เนาะ
อืม ได้เบรกไว้เนาะมันได้อยู่
เออได้เอาขาเบรกไว้
งวดนี้ได้เบรกบ่
บ่ได้เบรกแต่ว่ารถ เอียงลงก็อยู่ของน้อง
อืม
แสดงว่าอยู่แล้วมันป่ะแม่
แม่น
อืม
รถเอียงทั้งข้างบัดคืออยู่ของน้องได้บ่แม่
อยู่ของน้องบ่ไป
บ่ไปไส
ผู้อยู่ในรถก็น่ะหมุนออกมา
เฮ้ยหรือสิ
ผู้หนึ่งว่าไปหาช่างไปหาช่างเอิ้นช่างว่าซั่น
หรือสิอยู่แล้วเลข
ผู้หนึ่งว่าเอิ้นตำรวจผู้หนึ่งว่าเอิ้นช่าง
อืม อยู่ขิงนิ่งเลยจอดเลยรถแต่จอดอีก
อยู่คิงนิ่ง จอดเลย
งวดที่แล้วจอดคือกันจังซี่ล่ะ
งวดที่แล้วก็จอดคือกัน
อืม นี่เลขสิอยู่อีกเหรอ
คิดว่าสิอยู่ใน ในนี่ล่ะ
อืม
ตัดเอาในนี่ล่ะ
จ้ะ
ห้าศูนย์นี่ก็มีอยู่หน้ารถเด้อ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เฮ็ดเบิ่งเกิ่งอยู่
คือจังหวัดอันไผงวดที่แล้วโอปอเป็นผู้ฝัน
อืม
หาสองเมืองเกิ่ง
อืม
เจ้าไปเห็นหาศูนย์อยู่ไส
ห้าศูนย์อยู่หน้ารถเบิ่งเกิ่งอยู่
เออเฮาคือบ่เห็นเหรอ
อืม
มื้อเช้านี่ไปเบิ่งแต่เด็กพุ่น
บ่มีอยู่บ่แม่
เด้
ไปเบิ่งหน้ารถแต่เด็ก
ห้าศูนย์
จังว่ามีอยู่บ่
พุ่นมี
ว่า
โอปอคือบ่เห็น
ห้าศูนย์อยู่ทั้งเทิงเบิ่งเกิ่งอยู่
อืม
แปลกเนาะ ใช้ยกให้เบิ่งแหน่ค่ะบัดนี้
งมเมิดไปเบิ่งเลยมื้อเช้านี่
โอ้ฝันน่ะไปเบิ่งแต่เช้าเลย
<laughs>
แม่น
โอ้ถ้ามีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งเลยได้แม่นี่
หือ
เอามันก็มีเพิ่มอยู่เด้
เออ
แต่ว่าเพิ่นตัดออก
เนี่ย
มันตัวเดียวกันมันสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่สี่นะแม่เนาะ
แม่น
หกตัวนี้รางวัลที่หนึ่งเลยนี่
อืม มาซีมันได้ตัว
เพิ่นว่าสี่หลายโตเลยตัดออก
อืม โอ
เด้อยู่นี่ครบอยู่ของไอ้น้องนะ
้
เออมัน
ครับ
ใส่
มีสี่
ไหนไหนเอาให้ดูนะ
ละสมุด
มันมีสี่สามโตนะ
อ่ะเอาตัวนี้ในครบหกเนี่ยเอา
อืม เออเอานี่ซะรางวัลที่หนึ่งเลยนี่
อ้าววันนี้ให้รางวัลที่หนึ่งเลยสัน
นี่แหละรางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
นี่มาคัก
รางวัลที่หนึ่ง
มาแม่ดวงให้รางวัลที่หนึ่งเลยเด้ เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่สี่รางวัลที่หนึ่งป้าคือสิออกเบิดค่ะแค่เนาะ ไม่บอกกระซับออกอยู่ในหนีเนาะแม่ดวงเนาะ
ๆจ้า
เป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
สำหรับแนวทางมีความเสี่ยงเนาะค่ะมีเข้ามีหลุด อันนี้เป็นฝันบ่ค่ะฝันตองวดเนาะค่ะเนาะ
ฝัน ฝันต่องวด
เอาจังใดก็ให้สู้ให้มานสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะพี่น้อง